สวัสดีครับ วันนี้ร้านทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับ ได้จัดโปรนะครับ ซึ่งเป็นโปรวงล้อของฟาคอนนะครับ จำหน่ายเพียง สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เพียง ห้า ชุดเท่านั้น ซึ่งมาพร้อมกับซี่ลวดนะครับ วงล้อ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ซี่ลวด ในราคาชุดละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ชุดละ เจ็ดสิบ บาท โปรนะครับ ยางครับ จัดโปรยางใน ยางใน Made in Thailand อย่างดีเลยนะครับ เส้นหนึ่งห้าสิบบาท เส้นละ ห้าสิบ บาทครับผม มาพร้อมกับยางนอก ลายไฟครับ ยางนอกลายไฟยี่ห้อคูก้า ซึ่งทนทาน นิ่ม ส่วนยางคูก้านะครับ เบอร์ สองร้อยสิบเจ็ด ห้าสิบทับร้อยนั่นเองครับ ลายไฟนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน ทางร้านใส่ไปจัดไปหลายคันเลยครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์คูก้า นี่เลยนะครับ สำหรับวงล้อนะครับ เลือกได้ทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียวแดง ดำ น้ำเงินนะครับ เลือกได้นะครับ จัดโปรเพียงห้าชุดเท่านั้นนะครับ ย้ำห้าชุดนะครับ ตามราคาที่บอกไว้ หรือสอบถามได้นะครับ ทางเพจ ทอมอเตอร์ประโคนชัยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ มาที่ช่องทอมอเตอร์ประโคนชัย กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ